สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวเงินก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่า มื้อนี้สาวเงินสิมาปลูกผักเนาะเพราะว่ามื้อนั้นสาวเงิน ขุดนานผักไว้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้ปลูกเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยปลูก เนาะมื้อนี้ลงมือปลูกเลยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้าเนาะบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิมาปลูกผักเนาะก็ปลูกบ่หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักก็คือสวนทางหลังเฮานี่เนาะนี่เนาะพี่น้อง สวนมีต้นมะฮุ่งนำนี่ก็สาวเงินปลูกเลยเนาะประมาณ5 นาน6 นานเนี่ยแต่ว่ามันบ่หลายเนาะก็เลยขุดเติมอยู่พี่น้องเอ้ยเลยมาเฮ็ดหัวข้างนอกนี่เนาะบัดนี้นี่ หัวเฮาเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอาอันนี้ขังนำเนาะเพื่อบ่ให้ไก่เข้ามาเด้อก็ มื้อนี้เฮาก็สิมาลงมือปลูกกันเลยพี่น้อง ปลูกก็บ่มีหยังหลายดอกผักก็ได้มีแต่ผักกาดเนาะพี่น้อง มีแต่ผักกาดเนาะ ผักกาดแล้วก็ อิหยัง ผักกาดแล้วก็ผัก กาดผักหอมมาแหละเนาะพ่อพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกปลูกกัน3-4นานเนาะอยู่ในนี่ โอเคเนาะพ่อพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อพี่น้อง มาจุ่งให้มันนั่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง จุ่งให้มันเข้ากันเฮาสิหว่านเนาะ เอาก็เคลียร์มันบีบออกไป เยี่ยม ลงมา อันนี้ต้นหมักนาวเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาเคลียร์ตัวนี้เนาะ เคลียร์มันเพียงเนาะพี่น้อง เคลียร์ดินมันเพียงแล้วก็เฮาสิหว่านในมันเลยเนาะ หว่านในผักเนาะพี่น้อง อันนี้คือเฮาขุดไว้หลายมื้อให้มันแห้งเนาะ ขุดแบบตากแดดไว้นะ ขุดดินตากแดดไว้เนาะ เพื่อให้ดินมันแห้งมันนั่นน่ะก็เฮาก็ปลูกมันจั่งสิงาม เฮาก็สิมาเคลียร์ให้ดินมันเพียงกันก่อน ดินมันเพียงกันนี่เนาะ เฮาก็มาหว่านนานนี่ได้เนาะพี่น้อง หว่านนานนี่แล้ว แล้วเฮาก็สิไปหว่านข้างหลังเนาะแบบนี้ ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเฮาก็สิมาหว่านผักกาดเนาะผักกาดช่องนี่ก็ผักกาดนี่เฮานำเนาะ หว่านใส่ สองนานั่นคือเฮาหว่านผักหอมเนาะ เอามาหว่านนานนี้เลยเนาะ นานนี่เฮาสิมาหว่านผักกาดน้อยเนาะนานนะเฮาหว่านผักกาดใหญ่เนาะพี่น้อง ผักกาดในมันน้อยก็ต้องคอยยิบๆเอาเนาะหว่าน น้อยๆเอา เฮาหว่านแล้วเฮาก็สิ เอาขี้ฝุ่นหรือว่าขี้แกบมาใส่เนาะเพื่อนพี่น้อง เฮาก็สิมาปลูกนานนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง ยังบ่ทันได้เกลือ เฮาบ่ทันได้กินเกลือตอนไหน โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้สาวเงินก็ปลูกผักแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ปลูกสามหนานสี่หนานเนาะ แล้วเฮาก็แกะมาปกเนาะพ่อพี่น้อง เพื่อให้มันชุ่มเนาะ มีผักหอมสองหนานเนาะพี่น้อง ผักหอมผักบัวนะ ก็ต้นหมากนาวเนาะ สาวเงินปลูก แล้วก็บัดนี้สาวเงินก็สิขอโตไปฮดฝั่งนั่นก่อนเนาะ ที่สาวเงินรีวิวลงมื้อนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ห้าหกหนานเนาะ ตัวนั้นก็ได้ ตัวนี้ปลูกใหม่พ่อแม่พี่น้อง สาวเงินได้ทั่วเนาะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเงินขอตัวลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง